ออนุโมทนา กระผมจะขอปฏิสันถานอนุโมทนากับทุกท่านไปพลางๆก่อน เมื่อพร้อมแล้วจะได้เข้าสู่พิธีการ อย่างที่เรียนให้ทราบว่างานในวันนี้ไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของท่านอาจารย์นพนันท์เท่านั้น แต่เป็นงานของทุกท่านครับ ถามว่าทำไมผมรู้ ผมมาหลายวันแล้วคิดได้เอง หลายคนมีส่วนช่วย มีส่วนร่วม บางคนไม่ได้เป็นญาติ แต่น้อมรำลึกถึงคุณของท่านอาจารย์นพนันท์ก็มาช่วยด้วยความเต็มใจ มาช่วยด้วยความซาบซึ้งใจ อย่างคุณพี่ผมนี่ คุณพี่ดีมากเลยเนี่ย ท่านทรงธรรมสถาผลนี่ มาทุกวัน มาคนแรกกับคนสุดท้ายดีมากเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพมากมาย คนที่มาวางหลีด โดยการนำของท่านดอกเตอร์อภิชาระยับศรี ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษ พรรคพลังประชารัฐ หรือแม้แต่ท่านเสนาะเทียนทอง ท่านตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็มาวางหลีด ก็มีส่วนร่วมในการจัดงาน ชาวลูกทุ่งทุกคน สมาคมลูกทุ่ง สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยก็มีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นงานในวันนี้ครอบครัวของอาจารย์นพนันท์แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย มีคนคอยช่วย มีคนคอยรังสรรค์งานให้ อย่างกับผมก็ได้รับการสั่งการจากท่านดอกเตอร์พิชาระยับศรี ให้มาทำหน้าที่ ผู้ที่ท่านระลึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ท่านชนันชนหรือซอปิ๋ม ก็สั่งการให้ผมมาช่วยดูแลให้หน่อย พอรำลึกถึงคุณูปการของท่านอาจารย์นพนันท์ขวัญประภา จนอดไม่ได้ที่จะต้องมาทำหน้าที่ในการประกาศความกตัญญู งานศพนั้นเป็นงานที่ประกาศหลักธรรมข้อนี้ได้ชัดที่สุด คือความกตัญญู ทุกท่านมาที่นี่เนี่ยระลึกถึงคุณของอาจารย์นพนันท์ทั้งหมดนะ ไม่มีคนไหนเลยที่ไม่นึกถึงท่านอาจารย์นพนันท์ นึกถึงคุณของท่าน นึกถึงคุณูปการของท่าน ผลงานของท่าน นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งโลก โดยเฉพาะผู้ที่รักในความเป็นลูกทุ่ง ผมจะขออนุญาตให้เกียรติ สองท่านแรกนะจะทอดทีละไตรก่อน เป็นความประสงค์ของคณะเจ้าภาพนะ ในไตรแรก กระผมขอเรียนเชิญ คุณตั้มโนลา ผู้จัดคอนเสิร์ตให้กับอาจารย์นพนันท์ เป็นผู้ทอดผ้าไตร ท่านแรกขอเรียนเชิญครับ กราบรัตนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบางสกุล ขอกราบรัตนาครับ เชื่อว่าทิพวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่านอาจารย์นพนันท์ ขวัญประภา ทราบในบัดนี้ ก็คงจะปลาบปลื้มซาบซึ้ง อนุโมทนา ในความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ของทุกท่านที่หวนระลึกถึงท่าน ท่านต่อไปครับท่านนี้ต้องยกย่องท่านจริงๆครับ โดยท่าน ได้รับการสั่งการได้รับการ เมตตาให้ทำหน้าที่ให้เต็มที่ จากท่านดอกเตอร์พิชาระยับศรีคุณพี่ทรงธรรมสถาผลครับ กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบางสกุลผืนนี้ ขอเรียนเชิญครับ คุณพี่ทรงธรรม ดีมากเลย เชิญทอดผ้าไตร เป็นไตรที่สองให้เกียรติแก่ ท่านอาจารย์นพนันท์ ขวัญประภา แล้วก็ขอยกย่องท่านครับ ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ประสานสิบทิศ กราบรัตนาพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าไตรบางสกุลหนึ่งลูกกราบรัตนาครับ สี่ท่านต่อไปเตรียมตัวนะครับ และก็เรียนเชิญนะครับสจสำเนาขำทวี คุณกิฟโคกคูณ คุณหยองลูกหยี และคุณใหม่สมรักแฟนพันธ์แท้ ขอเรียนเชิญครับ ทั้งสี่ท่าน ผนึกกำลัง ได้ทอดผ้าไตรบางสกุลจำนวนหนึ่งไตรร่วมกันครับบำเพ็ญบารมีร่วมกัน สจสำเนาขำทวีครับ กิฟโคกคูณ แล้วก็หยองลูกหยีคุณใหม่สมรักแฟนพันธ์แท้ ยอดรักสลักใจ กราบรัตนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ กราบรัตนาครับ ถ้ามาสามท่านก็เรียนเชิญสามท่านครับ พระสงฆ์พิจารณา มาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจมาเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับท่านอาจารย์นพนันท์ ถามว่าทำไมหนึ่งไตรถึงทอดถึงสี่ท่าน นี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งภูมิธรรมที่ลึกล้ำ ทุกคนที่มาในงานศพของอาจารย์นพนันท์นั้นถือว่าเป็นกำลังสำคัญยิ่งของอาจารย์นพนันท์ พระท่านกล่าวเอาไว้ยกย่องไว้ สี่ท่านต่อไปครับ ท่านปรีดาสากล ท่านอรวรรณ ธัญธร ท่านวิไรวรรณ สอนลาด และ คุณวิลีผีกราฟครับ ทั้งสี่ท่านครับ ท่านปรีดาสากล สากลครับ อรวรรณ ธัญธร วิไลวรรณ สอนราช วิลิสผีกราฟ ทั้งสี่ท่านขอเรียนเชิญครับ อาราธนาพระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบางสกุลขอกราบอาราธนาครับ ต่อไปเป็นผู้ใหญ่อำนาจคำคุณเมือง สายันปัญญา สายันบัญชาเดชาอยู่วาง สุพจน์พรเจริญ รายการลูกทุ่งทั่วไทยทั้งสี่ท่านเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่อำนาจ คำคุณเมือง สายันปัญญา เดชาอยู่วาง สุพจน์พรเจริญครับ อาราธนาพระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบางสกุลขอกราบอาราธนาครับ บางครั้งอะไรที่ทุกท่านตั้งใจมาเพื่อ ผู้มีคุณนั้นก็จะ บรรยากาศแบบนี้นะครับ บรรยากาศที่ ร่วมด้วยช่วยกัน ทุกท่านก็อยากจะแสดงออกซึ่งความรัก ความปรารถนาดี ความมีน้ำใจ งานก็เลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นภาพที่ร่วมด้วยช่วยกัน เป็นภาพที่ชุลมุนพอสมควร แต่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ต่อไปจะสมบัติเมืองอุบล สมพรเมืองลับแล แหวนเพชรวงทอง และอัศวินสีทอง ทั้งสี่ท่านขอเรียนเชิญครับ สมบัติเมืองอุบล สมพรเมืองลับแล แหวนเพชรวงทอง และอัศวินสีทอง ทั้งสี่ท่านเชิญครับ อารัธนาพระสงฆ์หนึ่งรูปพิจารณาผ้าไตรบางสกุลขออารัธนาครับ ภาพทุกภาพจะถูกบันทึกเอาไว้ด้วยกล้องนะ ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลวิดีโอหรือโทรศัพท์ แต่ภาพเหล่านี้นั้นจะถูกบันทึกเอาไว้ ในความทรงจำของครอบครัวอาจารย์นพนันท์ขวัญประภาและชาวลูกทุ่งทุกคน ไปชั่วนิจนิรันดร์ ท่านต่อไปครับ เบิ้มเวทีไทย สมัยพิลมกิจ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ รักไพวัน แล้วก็เปียกบ้านโปร่ง เชิญครับ เบิ้มเวทีไทย สมัยพิลมกิจ รักไพวัน แล้วก็เปียกบ้านโป่ง ทั้งสี่ท่านครับ ผมขออภัยครับ อ่านฉายาท่าน เท่าที่พี่น้องประชาชนได้รู้จักครับ ไม่ได้ใช้คำนำหน้า นับว่าเป็นการ ขอถือวิสาสะและให้เกียรติครับ อาราธนาพระสงฆ์พิจารณาพระไตรบางสกุลขออาราธนาครับ เราพี่น้องชาวลูกทุ่งทั้งนั้น เพราะฉะนั้น การประกาศรายชื่อท่าน ถือว่าเป็นการ น้อมเคารพและก็ ศรัทธาในความสามารถของทุกๆท่านครับ ต่อไปครับ หมูตะวัน นัดเมืองนนท์ เกียรติศักดิ์ หีบทองคำ และวิโรจน์ยอดรัก ทั้งสี่ท่านขอเรียนเชิญครับ